ทีแรกก็ว่าจะซื้อมากินเล่นๆ แต่ว่ากินแล้วมันอร่อยมาก สงสัยจะต้องซื้อมาติดบ้านไว้แล้วค่ะ ให้ลูกกินแทนขนมไปเลย ทุกคนค่ะสาหร่ายวากาเมะ มันหอมหอมทุกคนเวลาเคี้ยวเข้าไปมันกรึบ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 แล้วกินกับหมูลวก กินกับกุ้งลวก น้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โห มันกรึบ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  อร่อยเข้มข้นมากๆเลยเนี่ย ถุงเนี้ยน้องเอ๋ซื้อมาร้อยกว่าบาท ร้อยนิดๆนะคะ แล้วหยิบไปสองหยุมมือ แช่น้ำร้อนไว้ประมาณห้านาที มันพองเร็วมากทุกคน แล้วได้จานเบ้อเริ่มเลยอ่ะ ดูดิ กินเพลินมาก อื้อหือ ตอนนี้คือให้ลูกเลิกกินขนมแล้วมากินสาหร่ายแทน คุณค่าทางสารอาหารเพียบด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ กินแบบมื้อเย็น ลดน้ำหนักอย่างนี้ค่ะ ทุกคนมันแซ่บมันเวอร์มากๆเลย น้องเอ๋ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ พี่ๆค่ะ ซื้อไปติดบ้านไว้กินเลย รับรองว่าเด็กๆชอบแน่นอนนะคะ อยากกินสาหร่ายวากาเมะแบบของน้องเอ๋นะคะ จิ้มลิงก์เข้าไปเลยค่ะ เออ ตรงในคอมเมนต์เลยนะ เข้าไปสั่งได้เลยนะคะ มันอร่อยดีค่ะ ทุกคนค่ะ เคี้ยวเพลิน กรุบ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 เกินห้ามใจ วิธีทำก็ทำง่ายง่ายนะคะ ทุกคนค่ะ ก็แค่กดน้ำร้อนใส่ถ้วย ร้อนๆก็ใส่ให้เต็มถ้วยเลย แล้วก็หยุมนะคะ หยุมแค่ปลายนิ้วมือเราอะไปสักสองหยุมพอ ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวกินไม่หมดนะ คือพอมันพองแล้วอะมันได้จานหนึ่งเต็มๆเลยอะเหลือเชื่อ มันแบบตอนแรกเราก็นึกว่าจะได้แค่นิดเดียว โอ้โห พอใส่เข้าไปมันได้เยอะมาก สรุปว่าไอ้ถุงที่อยู่ตรงหน้าน้องเอ๋เนี่ย น่าจะกินได้หลายเดือนเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าใช้นิดเดียวนะคะ มันพองเต็มจานเลยค่ะ กินกับกุ้งลวกนะคะ แล้วก็กินกับหมูลวก น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เลิศ เลิศทุกคนค่ะ เลิศมากเลยค่ะ ต้องลองแล้วนะคะทุกคน ปกติเราก็จะเจออยู่ในน้ำซุปสาหร่ายญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้แปลงมากินกับอาหารไทยแบบเนี้ย คือมันเข้ากันน่ะ คือตอนเคี้ยวมันกรึบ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  แล้วกินเยอะๆมันเต็มปากเต็มคำมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็เอาของกินที่จะต้องมีติดบ้านไว้มาแนะนำนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ถ้าได้ลองกินแบบนี้แล้วติดใจแน่นอนค่ะ มันแซ่บมากเลย ยิ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือสุดๆเลยค่ะ เนี่ยทุกคนน้องเอ๋ใส่ไปสองหยิบมือในน้ำร้อน แค่นี้เลยแป๊บเดียวมันพองขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พองขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคนค่ะ เออ จิ้มเลยนะคะ จิ้มลิงก์เลยนะคะ ทุกคนชิมกันเลยค่ะ อร่อยค่ะ ไอ้หมวยนี่รอหอมดมรอ กินแล้วติดใจด้วยยี่ห้อที่น้องเอ๋กินคือแบบมันไม่คาวนะ ทุกคนมันดีเลิศมากค่ะ